สวัสดีจ้าทุกคนมาเจอกันอีกแล้วนะคะ กับช่องคนไทยสะใภ้อิตาลีวันนี้จะพามาพอกหน้านะคะ สูตรผิวขาวใสแบบง่ายๆเลยนะคะ ซึ่งส่วนผสมหาง่ายมากๆเลยนะคะ แล้วก็มีไม่กี่อย่างเองนะคะโอเคค่ะใครเข้ามาแล้วก็ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะคะโอเคค่ะ เรามาดูวิธีทำและส่วนผสมกันเลยนะคะ ว่ามีอะไรกันบ้างนะคะ นี่เลยนะคะทุกคนส่วนผสมของเราตัวแรกเราจะใช้เป็นนมผงนะคะ นมผงแบบนมรสจืดเลยนะคะ ที่เหมือนที่เราชงให้ลูกๆเราดื่มก็ได้เลยนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นนมผงแบบมาแบบซองแบบนี้เนาะสำหรับพอกหน้าขัดหน้าขัดผิวเลยนะคะ ในส่วนของนมผงก็จะช่วยลบเลือนริ้วรอยเหี่ยวย่นและรอยตีนกาบนใบหน้าของเรานะคะ ช่วยทำให้ผิวของเราเนี่ยขาวใสไวยิ่งขึ้นนะคะ เราจะใช้นมผงอยู่ที่1ช้อนชานะคะ นี่เลยนะคะก็จะมาแบบซองเล็กๆแบบนี้อยู่ข้างในนะคะ ทุกคน ใส่ไปเลยนะคะ1ช้อนชานะคะ ตัวต่อไปนี่เลยนะคะคือผงใบบัวบกนะคะ ใครไม่มีผงใบบัวบก มีผงพอกหน้าตัวอื่นๆ เราก็สามารถเอามาใช้แทนกันได้เลยนะคะ หาซื้อได้ตามเซเว่นเลยนะคะ ส่วนผสมทุกอย่างเลยนะคะ ในส่วนของผงใบบัวบกก็จะช่วยลดฝ้าลดกระได้เป็นอย่างดีเลยนะคะ ใครมีใบบัวบกสดก็สามารถไปคั้นไปปั่นเอาแต่น้ำของเขาได้เลยนะคะ ในส่วนของผงใบบัวบกเราจะใช้อยู่ที่1ช้อนชานะคะ ตัวต่อไปนี่เลยนะคะ เราจะใช้เป็นนมรสจืดนะคะ หรือใครจะใช้เป็นน้ำเปล่าหรือจะใช้เป็นโยเกิร์ตสามารถใช้แทนกันได้เลยนะคะ ในส่วนของนมเขาจะช่วยทำให้ผิวของเราเนี่ยขาวใสเนียนยิ่งขึ้นนะคะ ทุกคนเราจะใช้นมอยู่ที่ 1-2 ช้อนชา หรือกาวตามปริมาณที่เราทำเลยนะคะ เราไม่ทำข้นหรือไม่ทำเหลวนะคะ หลังจากนั้นให้เรามาคนส่วนผสมให้เราให้เข้ากันเลยนะคะผงใบบัวบกเขาจะเนื้อเขาค่อนข้างจะละเอียดนะคะ ให้เราค่อยๆตะล่อมให้เขาเข้ากันนะคะ ทุกคนถ้าเขาข้นเราก็สามารถเติมนมลงไปได้เลยนะคะ เราไม่ทำข้นหรือไม่ทำเหลวนะคะ ถ้าเราทำเหลวเวลาเราพอกมันก็จะเยิ้มนะคะ ทุกคน อันนี้ก็ถือว่าข้นเกินไปนะคะ ให้เราใส่นมลงไปนิดนึงนะคะ หลังจากนั้นเราก็ผสมให้เข้ากันอีกได้เลยนะคะ ในส่วนของใครที่มีผิวบอบบาง ผิวแพ้ง่าย ก็ให้ทดสอบตรงแขนอ่อนๆ ตรงใต้ท้องแขนหรือตรงแขนพับตรงเนื้อมันอ่อนใต้กรามนะคะ ทุกคนให้เราทาไว้ตรงนั้นนะคะ ให้เราพอกไว้ตรงนั้นประมาณ 10-15 นาที ถ้าเราไม่มีอาการใดๆ แสดงว่าเราไม่แพ้นะคะ ถ้าเรามีผดมีผื่นมีอาการต่างๆ แสดงว่าเราแพ้นะคะ ทุกคน เราก็ใช้สูตรนั้นๆไม่ได้นะคะ สูตรนี้ใช้ได้ทั้งเช้าและเย็นเลยนะคะ นี่เลยนะคะทุกคน นี่เลยนะคะทุกคน ใครมีแปรงแบบนี้ก็ใช้แปรงใครไม่มีก็ใช้หลังช้อนตรงช้อนที่เรามาคนเลยนะคะ ไม่ต้องซีเรียสนะคะ ทุกคนมีอะไรใช้อันนั้นนะคะ ให้เราล้างหน้าให้สะอาดนะคะ หลังจากนั้นเราก็มาพอกได้เลยนะคะ นี่คือหน้าสดไม่ได้แต่งหน้านะคะ ทุกคน พอกไปเลยนะคะ พอกหนาๆได้เลยนะคะ ใครอยากหน้าใสต้องขยันทำนะคะ สูตรธรรมชาติแบบนี้บอกเลยดีมากๆนะคะ หน้าของเราไม่ได้ติดสารด้วยนะคะ นี่เลยนะคะ ให้เราพอกแบบนี้นะคะ ทุกคนหลังจากนั้นให้เราปล่อยทิ้งไว้ให้แห้งหรือ 10-15 นาทีแล้วแต่เรามีเวลานะคะ หลังจากนั้นเราก็ไปล้างหน้าออกได้ตามปกติเลยนะคะ โอเคนะคะ ขอบคุณทุกการรับชมทุกการติดตามนะคะ ใครเข้ามาแล้วก็ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะคะโอเคค่ะ คลิปหน้าเจอกันใหม่นะคะ มีครีมสูตรดีสูตรเด็ดมีสูตรพอกหน้าสูตรดีสูตรเด็ดก็จะมาแชร์ให้ดูอีกนะคะ